วันที่ห้าฮึอะไรแต่ละบททดสอบมีความหมายในตัวมัน อิหยังวะ โอ้มันมีเยอะเลยเนี่ย ต้องกลับมาเล่นอีกรอบป่ะ แต่ไม่เล่นแล้วล่ะ มีเจ็ดวันห้าหกเจ็ดโอเค รวมวันนี้ก็เป็นอีกสามวัน ลุย เอาไปสิ การทดสอบ ทำไมไม่มีใครพูดอะไรเลยวะ อ้าว เงียบกิ๊บ โอเค ฝันวันนี้ช่างเจ็บปวดและน่ากลัว เอ้ยลืมแล้ววะ แม้ว่าฉันจะผ่านการทดสอบไปได้และได้คืนชีพ ความทรมานอย่างอื่นอาจรอฉันอยู่ในชีวิตจริงก็ได้ นั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันต้องการ ฉันเห็นเธอตื่นดูเหมือนว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเราแล้ว ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความฝันของเรา ฉันเห็นความจริงว่ามันคืออะไรเต็มไปด้วยความเสียใจและความเศร้า เธอยังเด็กและเธอมีโอกาสมากมายที่จะเริ่มต้นใหม่ โอเค หากเธอสามารถแก้ไขในสิ่งที่ถูกต้องได้แม้แต่ครั้งเดียว เธอจะหลบหนีจากการใช้ชีวิตอยู่อย่างเจ็บปวดได้ แน่นอนว่ามันมีกรณีที่เธอทำผิดพลาดครั้งเดียวและทำให้เธอตกนรกได้ นายพูดจากประสบการณ์ตรงเลยนะ ทางเลือกหนึ่งที่ฉันเลือกมันเป็นชีวิตของคนอื่นด้วย อืม วันนี้ฉันพูดมากไปแล้ว ฉันว่าเขาไม่อยากพูดเกี่ยวกับมันมากกว่านี้ เขาคงผ่านความเจ็บปวดมาเยอะมาก แต่ฉันคงต้องถามอะไรเขาอย่างหนึ่ง เปลี่ยนท่านอนแป๊บ จะทำยังไงถ้าไม่สามารถตัดสินใจคนเดียวได้ ฉันไม่รู้จะพูดยังไง นั่นมันค่อนข้างยากสำหรับฉันที่จะตอบ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เธอรู้ว่าโก้ไม่สามารถจัดการกับคำถามที่เกี่ยวกับอารมณ์ได้อย่างนั้น ให้ฉันลองบ้าง เมื่อมันเกิดขึ้นนายควรพบคนใหม่ๆ และไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะ ฉันหมายถึงใครสักคนที่เข้าใจและรักนายได้ ถ้านายได้คุยกับคนแบบนั้น นายจะรู้สึกสบายใจ อืม นั่นฟังดูเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล และมันจะดียิ่งขึ้นถ้านายมีไวน์ดีๆสักขวด เอ้า มันเริ่มจะฟังไม่สมเหตุผลแล้วล่ะ ใครสักคนที่เข้าใจนายและรักนายได้งั้นเหรอ มองโลกแง่ดีเกินไปแล้ว ฉันหมายถึงคนแบบนั้นไม่มีอยู่ซะหน่อย พวกเขามีอยู่จริง ใช่แล้วแม่ของฉัน ฉันต้องตามหาแม่ของฉัน ถ้าฉันกลับไปได้ มีคนที่ฉันต้องการเจอและต้องตามหา ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันลืมไปได้ยังไง เธอคิดยังไงกับคำตอบฉัน อืม ต้องขอบใจเธอ ใช่ ฉันมั่นใจว่าเธอเองก็ต้องมีคนที่เธอใกล้ชิดด้วย ฉันหวังว่าเธอทั้งคู่จะได้พบกันอีก ถ้าฉันไม่อยากจะมีจุดจบแบบพวกนั้น พวกนั้น โอ้ ให้ตายเถอะ ถามจริงเถอะ พวกซอมบี้อีกแล้ว พวกมันเหมือนกับกระแสน้ำมาหาเราตรงเวลาเป๊ะ อืม ฉันพร้อมจะพยายาม เราต้องไปให้เร็ว จนกว่าเราจะเจอที่ปลอดภัย พยายามอย่าถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะ ฉันจะคอยช่วยนาย อือหือ เอาล่ะไปกัน เราถึงหรือยัง มีพวกมันอยู่ไม่เยอะแล้ว แต่เราไม่สามารถปล่อยไอ้นี่มา แม่จ๋า เราว่าบารามย้อนกลับมา บ้าอะไรเนี่ย เขามีตาหลัง หรือที่หัวหรือไงเนี่ย เธอไม่รอดแน่ถ้าไม่มีปืน งั้นเราย้อนกลับไปข้างหลังเขาดีไหม ฉันถือว่านั่นตกลงนะ เราแสร้งทำเป็นว่าหนีไปเพื่อย่องไปด้านหลังของบารามไม่ได้เหรอ โอ้ ฉันทำให้เธอกลัว ฉันเอง ออกมาแล้ว นายพยายามฆ่าเหมือนกัน ไม่ บารามบอกให้ฉันอยู่รอบ ๆ และไม่ต้องทำอะไร นั่นคือวิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยเขา ฉันต้องทำให้พวกซอมบี้ออกห่าง อันนี้ โอเค ฉันแค่อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น อืม อ๋อ เป็นคำถาม อย่างที่เรารู้ เรามีเวลาเหลือไม่มาก ฉันคิดว่าฉันควรรู้ไว้ล่วงหน้าถึงวิธีที่ฉันจะช่วยเธอได้ทันที อืม ฉันแค่อยากรู้ว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เธอทำอย่างนั้น อืม ไอ้นี่แม่งแปลก ๆ อืม ขี้เกียจอ่านแล้วเนี่ย นี่ท่อเหรอเนี่ย เฮ้ย มันมีเซนส์อะไรไม่ใช่เหรอตอนนั้นที่มันยิงเราอะ อืม ยิงกันใหญ่ อือฮึ โอเค เข้าท่า เราต้องเข้าประจำที่ อ้าว ฮิวเด้ เรียบร้อย โดนยิง นี่ไง เห็นไหม สัมผัสได้ถึงอันตราย อ้าว อะไรวะเนี่ย ปกติคนโดนยิงเขาต้องทำไงวะ ปั๊มหัวใจเหรอ ต้องหยุดเลือดก่อน อ๋อ ตอนนี้เราสนใจ ฮิวเด้อย่างเดียว นายกำลังพูดอะไร เขาสามารถฆ่าฉันได้มากกว่าหนึ่งครั้ง เขาทำให้ฉันประหลาดใจเหมือนกันนะวันนี้ เธอรู้ว่าเขายิงปืนแม่นแค่ไหน มันไม่น่าสงสัยเหรอที่เขาไม่สามารถจัดการฉันได้ เออ อืม ถามหาฉันและเธอต้องการกลับมา อะไรกันวะ หึ ไปแอบให้จดหมายกันตอนไหนอะ อ๋อ มันเหมือนเขาคุยกับวิญญาณได้เหรอ ทำบททดสอบเธอให้สำเร็จ เฮ้ย เออ ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง เราจะได้พบกันอีก ฉันรู้ว่าเราจะได้เจอกันอีก ดูเหมือนว่าหล่อนได้ตัดสินใจตอนที่คุยกับเธอ และเธอพยายามทำตามที่ตัดสินใจไว้ สิ่งที่เธอทิ้งไว้มีแค่จดหมายนี้สินะ อ้าว ไปเกิดแล้วเหรอ อืม อ้าว ฮิลดี้ผ่านไปแล้วว่ะ อือฮึ อือฮึ เออเหมือนอาโก้มันไม่ค่อยอยากทำภารกิจ อ๋อ อืมบอกตอนนี้ไม่ได้ อือฮึ เอาจบวันที่ห้าโอเค ฉันไปเยี่ยมแม่ของฉันในโบสถ์ เขามีงาน แต่จริงๆ ฉันกลัวความคิดที่จะไปเจอแม่อีกครั้ง ฉันนั่งที่ม้านั่งด้านนอกโบสถ์และพยายามที่จะรวบรวมสติ ที่ม้านั่งนั้นมีผู้ชายท่าทางเนิร์ดๆนั่งอยู่เสมอ นั่นทำหน้าบึ้งตึงและจุดบุหรี่ เขามานั่งที่ม้านั่นทุกอาทิตย์ เรากลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แน่นอนว่าเริ่มต้นด้วยชื่อแล้วก็คุยกันเรื่องทั่วๆไป เขาบอกฉันว่าฉันควรแกล้งทำเป็นป่วยและไปรับการรักษา เขาได้เรียกแม่ของฉันมาช่วยดูแลฉัน และฉันกับแม่ก็ได้เจอกัน วันที่หก การตัดสินใจครั้งสุดท้าย